วันนี้เลือกหุ้นพี่ปุ๋ยมาเลยฮะวันที่ แปด มกราคมนะวันนี้เลือก SFLEX มานะเมื่อวันศุกร์เนี่ยขอเปิดกราฟนิดนึงราคา แทงขึ้นมาค่อนข้าง ค่อนข้างสวยพอสมควรเลยนะครับทะลุผ่านแนวต้านย่อยๆมาสัก สามจุดเจ็ด ขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยโมเมนตัมดูมีลุ้นนะครับดูมีลุ้นไปต่อนะครับเดี๋ยวให้พี่ปุ๋ยช่วยเล่าพื้นฐานนิดนึงนะครับ
อืม
ที่เราคุยกันว่าปีนี้เป็นปีของปลายน้ำเนี่ย ปลายน้ำเริ่มดีมาตั้งแต่ตอนไตรมาสสามกับไตรมาสสี่ปีที่แล้ว SFLEX ก็แบบนั้นนะคะ กำไรไตรมาสสาม สี่นี่ขึ้นมาแบบอู้ฟู่มาก เพราะฉะนั้นทุกคนบอกว่าปีที่แล้วเป็นปีที่เขา turn around อะค่ะ แล้วปีนี้เราจะเอา story อะไรมาเล่นนะคะ story ของตัว StarFlex ก็คือ Starprint ที่เวียดนามนะคะ เขาขายของแต่ในประเทศค่ะ แต่เขาไม่เคยไปต่างประเทศ อยากจะไปนะ แต่ว่ามันไม่ได้มีพันธมิตรหรือไม่ได้มีช่องทางที่จะชำนาญอยู่ดีๆไปรุกตลาดต่างประเทศ แต่พอจับมือกับทางกลุ่มของปูนใหญ่คือ เอส ซี จี Packaging เนี่ย เรียกว่าแบรนด์ในเวียดนามคือเหนียวมากสำหรับตัวภาพลักษณ์ของทางปูนใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นพอเขาจับมือไปกับ เอส ซี จี Packaging แล้วไปเปิดตลาดที่เวียดนามได้ เวียดนามเป็นตลาดที่ จี ดี พี เยอะโตของไทยเยอะ อันนี้พวกเราทราบ กำลังซื้อของคนเนี่ยมีเพราะว่าเป็นคนวัยหนุ่มวัยสาวนะ เป็นตลาดที่น่าสนใจในแง่ของการผลิตของและในแง่ของการขายของด้วยนะคะ ที่เวียดนาม ซึ่งวันนี้เขาก็ไปที่ Starprint คือดีลจบไปแล้วเคยมาเล่าให้ฟังแล้ว จะเริ่มรวมงบกันเริ่มรับรู้ส่วนแบ่งรายได้กำไรเนี่ยค่ะ ในเดือนมกราปีนี้เป็นต้นไป เขาถืออยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นผู้ถือหุ้นส่วนน้อย ทาง เอส ซี จี พี เนี่ยถือหุ้นส่วนใหญ่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าใน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Starprint ที่เวียดนามเนี่ยที่ไปเอากำไรเขามาเนี่ยก็ตกประมาณสัก สิบห้า แถวๆนี้นะคะ ประมาณ สิบสี่ สิบห้า สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของกำไรทั้งปีของตัว SFLEX อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นตัวช่วยของปีนี้ได้ดี ในขณะที่น้ำมันซึ่งเป็นตัวเอ่อเป็นต้นน้ำเป็นวัตถุดิบของต้นน้ำของเขาอะในเมื่อเราบอกว่า ปีนี้เป็นปีของปลายน้ำ คือไม่คิดว่าราคาน้ำมันจะพุ่งกระฉูดอะไรอย่างนี้นะคะ มันอาจจะมีบ้างผันผวนก็ช่วงสงครามอะไรก็ว่าไป แต่ว่าภาพรวมของทั้งปีเนี่ยปลายน้ำน่าจะแฮปปี้กว่าในช่วง สองสามปีที่ผ่านมาที่มีโควิด เพราะฉะนั้นเขาก็จะได้อานิสงส์จากในส่วนของตรงนี้อยู่แล้ว แล้วก็มาวันนี้เขาไม่ค่อยได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องลูกค้า เรื่องลูกค้าก็จะเป็นขนมเป็นอะไรกรุบกรอบอะไรที่เราเห็นอยู่ใน ร้านสะดวกซื้อหรือในสรรพสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่อยู่อยู่แล้วในตลาดนะคะ บริษัทเรื่องคุณภาพเรื่องอะไรไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาเรื่องรายได้เรื่องการขายที่ผ่านมาที่จะซวนเซไปก็คือเรื่องของเม็ดพลาสติกที่แพง ซึ่งวันนี้ไม่ได้มีปัญหาแล้ว แล้วก็มีส่วนเพิ่ม inorganic เข้ามาก็คือตลาดที่เวียดนาม ยังชอบอยู่ดี กำไรไตรมาสสี่เนี่ยอาจจะหย่อนหย่อนจาก คิว สาม นิดหน่อย เพราะว่าโดยปกตินะคะ ไตรมาสสุดท้ายก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้ตั้ง สมมุตินะ พนักงานกำไรดีมากต้องจ่ายโบนัสพนักงานเยอะกว่าที่เคยตั้งเอาไว้อะก็มาสักหน่อยนึงนะคะ ซึ่งไม่ได้เป็นอะไรที่ เป็นข่าวลบหรือมีนัยสำคัญเลยนะคะ ไตรมาสสี่ถ้า year on year โตดีมาก Q on Q อาจจะแผ่วๆนิดหน่อย แต่ภาพรวมของปีนี้เทียบกับปีที่แล้วยังโตต่อเนื่องนะคะ ยังชอบอยู่ดี Target ก็เอ่อ ห้าบาทหกสิบ ใช่ไหมคะนิก
ใช่ครับ target ห้าบาทหกสิบ นะครับแล้วก็อย่างที่บอกเลยก็คือกราฟเนี่ยดูเหมือนทะลุแนวต้านย่อยๆขึ้นมานะจะมีแนวต้านหลักเนี่ยโซนประมาณสัก สามจุดแปดหก ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ถ้าเบรกตรงนี้ไปได้เนี่ย
อืม
อีกแนวนึงถัดไปเนี่ยผมว่าต้องไปเฉียดเฉียดประมาณสักสี่บาทถึงสี่บาทต้นๆเลยนะก็ดูเป็นทีละ step แต่ว่ากราฟเนี่ยมีสัญญาณเป็นบวกชัดเจนในช่วงประมาณสัก สองสาม เดือนที่ผ่านมานะครับราคาเป้าหมาย ห้าบาทหกสิบ นะครับ